ลุ้นหน่อยลุ้นหน่อย แค่นี้แล้วเนาะ
เลขที่ออกนะครับ
คือ
เป็นเลขคู่
โอ้ย
เลขตัวแรกเป็นเลข4
อืม
เลขตัวที่2ก็เป็น4ครับ44
โอ้
เลขบ้านค่ะ44มาเดี๋ยวขออุปกรณ์เซ็นนิดนึงนะครับ เดี๋ยวให้เซ็นสดๆบนเวทีให้เลย เดี๋ยวรอด้านหน้าได้เลยนะคะ เอารถมาเนาะ น้องอะไรคะ น้องโย น้องโยเป็นผู้โชคดีค่ะ ได้ไปเลยสำหรับ standee อันนี้ น้องโยดีใจเปล่า เพิ่งจริงปะเนี่ยเพิ่งเริ่มตามมา2 อาทิตย์หรอ แล้วหนูกดบัตรงานนี้ทันได้ไงอ่ะสุดยอดเลย มีเพื่อนช่วยกดไหมหรือกดเอง เพื่อนช่วยกดให้ใช่ไหมโชคดีมากจริงๆหลังจากนี้หนูเลิกตามไม่ได้แล้วล่ะพี่บอกเลยดวงสัมพันธ์กัน ใช่ไหมตื่นเต้นเนาะถือว่าดวงสมพงษ์กันนะคะกับฟอสบุ๊ควันนี้ เป็นผู้โชคดีไปเลยโอเคเรียบร้อยรับกลับบ้านไปเลยขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
โอเคครับรางวัลต่อไปนะครับ เราแจกลำโพงตัวที่ออก
ใจเย็นนะ เราอย่าแจกใหญ่ขนาดนั้นอ่ะโอเคค่ะรับไปเลยค่ะคุณน้องขา จับมือเลย
เอากลับยังไงเอ่ย
กอดกลับบ้านได้เลยลูก
ฮะ
ทุ่มให้เลย
ขอบคุณครับ
ครับ
โอเคค่ะมาได้รับของรางวัลกันไปเรียบร้อยนะคะน่าจะสมใจกันทุกคนและเดี๋ยวตอนนี้มีโชว์พิเศษจากทั้งสองคนมาฝากแฟนๆกันด้วย
ครับ
มีเปล่า
คิดว่าอะไรคิดว่าอะไร
ผิดจ้า เราจะมาเต้น กัน
ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับฟอสและบุ๊คค่ะ
ใครร้องได้ช่วยกันร้องนะครับ
ช่วยร้องด้วยนะครับ
แค่คิดถึงเธอคนเดียวตลอดเวลาแค่ได้รักเธอคนเดียวก็ไม่เหลือที่ว่างในหัวใจ ให้ใครอีกมันมีแค่เธอเท่านั้น
ก็เธอน่ารักจนมันไม่น่าไว้ใจ ถ้าเธอไม่ยิ้มให้ใครแล้วเธอมีใครคนอื่น เข้ามาเปลี่ยน ทำให้เธอเปลี่ยนใจ
สิ่งเดียวที่ฉันจะเปลี่ยนเธอรู้ไหม ว่าคืออะไร เปลี่ยนใจแล้วจากแค่ชอบชอบเธอ เปลี่ยนไปแล้วกลายเป็นว่ารักเธอ ยิ่งได้ใกล้กันก็ยิ่งรู้สึก กลายเป็นรักเธอมากขึ้นทุกวัน เปลี่ยนใจแล้วจากแค่ชอบชอบกัน เปลี่ยนไปแล้วอยากใช้คำว่ารักเธอแค่กับเธอ เธอคนเดียวรู้หรือเปล่า อยากขอเป็นคนดูแลเธอทุกวัน แบบนี้เธอโอเคหรือเปล่า MV น่ารักเนาะ
น่ารักของผมแหละ เก่งมาก ก็เธอน่ารักจนมันไม่น่าไว้ใจ ถ้าเธอไปยิ้มให้ใครแล้วเธอมีใครคนอื่น เข้ามาเปลี่ยน ทำให้เธอเปลี่ยนใจ สิ่งเดียว ที่ฉันจะเปลี่ยนเธอรู้ไหม ว่าคืออะไร เปลี่ยนใจแล้วจากแค่ชอบชอบเธอ เปลี่ยนไปแล้วกลายเป็นว่ารักเธอ ยิ่งได้ใกล้กันก็ยิ่งรู้สึก กลายเป็นรักเธอมากขึ้นทุกวัน เปลี่ยนใจแล้วจากแค่ชอบชอบกัน เปลี่ยนไปแล้วอยากใช้คำว่ารักเธอแค่กับเธอ เธอคนเดียวรู้หรือเปล่า อยากขอเป็นคนดูแลเธอทุกวัน แบบนี้เธอโอเคหรือเปล่า
โอเคไหมอะครับถ้าจะดูแลโอเคเนาะ เก่งมากเก่งมาก
เก่งมากเก่งมาก
เปลี่ยนใจแล้วจากแค่ชอบชอบกัน เปลี่ยนไปแล้วอยากใช้คำว่ารักเธอแค่กับเธอ เธอคนเดียวรู้หรือเปล่า อยากขอเป็นคนดูแลเธอทุกวัน แบบนี้เธอโอเคหรือเปล่า โอเค
ขออภัยในเนื้อเพลงด้วยนะ
ไม่เป็นไรเก่งมาก เก่งไหมเก่งมาก
โอเค
อะไรนะครับ
ขอเสียงดังๆให้กับฟอสบุ๊คด้วยนะคะ
ขอบคุณนะครับ
น่ารักมากเลย
เก่งมาก
เก่งมาก เก่งมาก
แกล้งกันเองแล้วหนึ่งเอาล่ะ มาช่วงท้ายๆแล้วนะคะยังไงวันนี้เราก็มาร่วมงาน PraewMeetandRead ทั้งทีนะคะ สุดท้ายอยากจะให้ฝากถึงเรื่องการอ่านสำหรับทุกคนหน่อยดีกว่า อยากให้ชวนทุกคนเนี่ยมาอ่านหนังสือกันค่ะ
ครับผมก็อยากชวนพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับเรามาอ่านหนังสือแล้วก็มีจิตใจรักการอ่านกันนะเพราะผมรู้สึกว่าการอ่านเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดี แล้วก็มันทำให้เราเนี่ยได้เห็นมุมมองใหม่ ๆ ที่เราไม่เคยได้เห็นครับ แล้วก็อยากให้ทุกคนนะครับ ตั้งใจอ่านหนังสือกันเยอะๆเพราะผมรู้สึกว่าถ้าปีหนึ่งเนี่ยเราสามารถอ่านหนังสือได้แบบปีหนึ่ง10
ค่ะ
20เล่มอย่างเงี้ยก็ดีกว่าศูนย์นะครับ
จริงจริง
ใช่ไหมครับ
จริงๆมันไม่ต้องเป็นอะไรที่แบบเครียดซีเรียสมากก็ได้เนาะ
อาจจะเป็นเรื่องที่จะเป็นอนิเมะหรือว่าอาจจะเป็นนิยายที่เรา
เออ
ขอให้
ชอบก็ได้ครับผมอะไรนะครับ ใช่ครับก็อยากให้ทุกคนมาอ่านหนังสือกันเยอะๆนะครับเพราะว่าเราก็อยากให้ทุกคนเนี่ยแบบ มีความหลากหลายอยากให้ทุกคนได้อ่านแล้วก็ได้หาสิ่งที่ชอบให้เจอบางคนอาจจะแบบอาจจะเจอสิ่งที่ชอบจากการอ่านก็ได้เพราะว่าบางคนก็อาจจะไม่รู้ว่าชอบอะไรถ้าได้ลองเปิดใจรักการอ่านแล้วผมว่ามันก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับใช่
อืม ค่ะ อ่าโอเคค่ะแล้วสำหรับบุ๊กล่ะคะ
ครับ
ครับของบุ๊กก็เหมือนฟอสทุกอย่างเลยครับผม
เก่งมาก
ครับก็นั่นแหละครับการอ่านหนังสือมันก็ดีนะครับ อ่านกันเยอะนะครับ มาถ้าไม่อ่านหนังสือก็มาอ่านบุ๊กก็ได้นะครับ อันนี้เตรียมมา
คิดมาตั้งแต่เมื่อวาน
เมื่อวานแล้ว
เมื่อวาน เก่งมาก
ฉันงอนพวกเธอ ฉันจะไปคุยด้วย2 วัน
อย่าเพิ่งงอนได้ไหมอ่ะเพราะเรื่องสุดท้ายที่ขอคืออยากให้บอกรักแฟนๆในสไตล์ของตัวเองหน่อย
เราเล่นนะ
อ่ะบุ๊กก่อนได้เลยครับ
เฮ้ยอยากเฮ้ยไม่เอาค่อยคุย
เฮ้ยได้อ่ะเวลา
อ๋อฮะ
อยากรู้เหมือนกันมีอะไร
อ๋อ อยากเปลี่ยนชื่อเนี่ยชื่อเขาเรียกอะไรนะชื่ออะไร
ชื่อด้อม
ชื่อด้อม อยากเปลี่ยนชื่อด้อม
เป็นอะไรอ่ะ
ปกติชื่อบรรณาใช่ปะ อยากเปลี่ยนเป็นมะเขือเทศ ได้ปะ แอดมินมาปะไม่น่ามา เดี๋ยวค่อยละกัน <laughs> ฝากบอกแอดมินด้วยนะ ครับก็ รักชาวมะเขือเทศทุกคนนะครับ ก็ ใครทำงานก็กลับไปทำงานกันบ้างนะครับใครเรียนก็ไปเรียนกันด้วยนะอย่ามาตามพวกเราบ่อยนะเดี๋ยวโดนไล่ออกนะ เดี๋ยวสอบไม่ผ่านนะก็ ก็นั่นแหละก็ ตั้งใจใช้ชีวิตนะครับแต่ว่าใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะครับยิ้มเยอะๆครับ รักนะจ๊ะ
อ๋อ เห็นไหมเป็นการบอกรักแบบฝากข้อคิด
เก่งมาก
มึงก็ คุณก่อนเลยเดี๋ยวโดน
เก่งมาก
ของฟอสล่ะคะ
ครับผมเมื่อ ก่อนจะฝากเนี่ยเมื่อบุ๊กเขาฝากถึงชื่อด้อมไปแล้ว
ครับ
อันนี้ไม่ได้เตรียมกันมาก่อนนะ เดี๋ยวบอกนะ
ที่จะบอกก็คือ
คุณจะไปเข้าห้องน้ำ
ชื่อด้อมฟอสรอไปก่อนครับ
ไม่หาเลย
ยังไม่มี <laughs> ตลกคนเดียวครับ
เก่งมากเก่งมาก
ครับผมก็อยากขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับที่ติดตามพวกเรามาตั้งแต่ต้นส่วนใครที่เพิ่งมาติดตามพวกเราได้ไม่นานก็ไม่เป็นไรเลยนะครับที่ไม่ได้เดินมาด้วยกันตั้งแต่วันแรกก็ขอให้ทุกคนมีความสุขขอให้พวกเราได้ยังเป็นพูดนะได้เป็นความสุขของทุกคนแล้วก็แค่นี้เราก็ดีใจแล้วก็ happy มากๆแล้วก็ผมก็รักทุกคนทุกคนแหละครับใช่ครับ
รักเหมือนกันนะจ๊ะ
น่ารักมากตรงนู้นมีป้ายอะไรมาจ๊ะเดี๋ยวขอดูหน่อยสิเขียนว่าอะไรอ่ะ
ถ้ามาจากบ้านบุ๊กอย่าไปอ่านเลยฮะ
ทำไมอ่ะมันต้องมีอะไรน่ากลัวเหรอ
แต่ละอย่าง
เขียนว่าอะไรนะ อะไรพี่แจ๊คนะ
ทำไมต้องเป็นเจี๊ยบอ่ะเจี๊ยบเจี๊ยบ เจี๊ยบลิงอ้าวเป็นลิงไปแล้ว
อ๋อเขาจะบอกว่าให้คุณน่ะร้องเจี๊ยกให้หน่อยได้ไหม
อ่ะเจี๊ยบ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 
เอาท่าทางด้วยท่าทางด้วยแบบ
ทำไมอ่ะ
อะไรอ่ะ
ท่าทางแบบเจ๊ยกเจ๊ยก เออเออน่ารัก
เอาแล้วทำไมอ่ะเจี๊ยบทำไมอ่ะ
เออทำไมต้องเจียกอ่ะ ชอบเฉยๆน่ารักดี
ชอบ อ๋อชอบให้บุ๊กเป็นลิง
เออ
ไม่เขาชอบที่คุณน่ารัก
อ๋อเอ๊ะน่ารักเหมือนลิง
เก่งมาก
ก็ เก่งมาก
เก่งมาก
โอ๊ย นั่งนี้นั่งนี้ โอเคค่ะขอเสียงปรบมือให้กับฟอสและบุ๊กด้วยนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับไปเจอกันอีก
วันนี้สนุกมากน่ารักมากเลยแต่ว่ายังไม่หมดเท่านี้เพราะว่าผู้โชคดีของเรา100คนตรงนี้นะคะเดี๋ยวจะได้ถ่าย group shot กันบนเวทีกับทั้งสองหนุ่มเนาะอยากพักดื่มน้ำอะไรแป๊บนึงนะซับหน้าหน่อยไหม
อ่า
หรือว่าไหวต่อได้เลย
อ๋อได้ครับเดี๋ยวลงไป
เอาได้ครับ
อ่ะสักนิดนึงนะคะเพราะ
จัดการตัวเองแป๊บนึงครับเดี๋ยวขึ้นมาใหม่ต่อ
ได้เพราะจะให้ทั้งหมดตรงนี้ซับหน้าตัวเองด้วยเออทาปากได้ทั้งคน
ทาปากกันด้วยนะ อย่าลืมทาปากนะ
อ่ะขอเสียงปรบมือให้กับสองคนค่ะเดี๋ยวกลับขึ้นมาอีกรอบ
ดิฉันไม่ทาปากหรอก
เดี๋ยว
นึง
แม่เรียกแล้ว
มานะครับ
แม่บอกทาปากก่อนนะลูกนะ
ระหว่างนี้